สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับเหมียวอีกแล้ว วันนี้เหมียวมีเกม Fans Dungeon มารีวิวให้เพื่อนๆชมกัน จะเป็นยังไงงั้น ตามเหมียวมาดูกันเลย โอเค ก่อนจะไปดูกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะ ตอนแรกพอเราเข้ามาที่ลิงก์ play-dev-fandungeon.com/login มันจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ หน้าแรกก็คือ หน้าให้เราล็อกอินกระเป๋านั่นแหละ ใครที่ใช้ MetaMask ก็ล็อกอิน MetaMask ได้ แล้วก็ใครใช้ Bitkub ก็ใช้ Bitkub ล็อกอินได้เลยนะ แล้วเหมียวขอล็อกอินก่อน กดอนุญาตไปค่ะ พอเราโหลดเสร็จแล้วเราก็มาตั้งชื่อกันเสียงเกมค่อนข้างน่ารักเลยนะเนี่ย ต้องการฮีโร่3คนเพื่อเริ่มผจญภัย ถ้าฮีโร่ใหม่ หาฮีโร่ใหม่ได้ที่การอัญเชิญ ดังนั้นเราก็ไปคลิกที่อัญเชิญกันเลยค่ะ อัญเชิญ1ครั้ง จะใช้หินสีชมพู600ใช่ไหม 10 ครั้งใช้ 6,000 แต่เราต้องการ3ตัว 3ตัวก็ 2,800 นะ ดังนั้นเราอัญเชิญทีละตัวแล้วกันเนาะใช่ ตัวแรกเราจะได้เป็นอะไรนะ ค่อนข้างนานแฮะ มาแล้ว เอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างสวยอยู่นะ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า เสียงเพลงเพราะเชียว ตื่นเต้นจะได้ตัวอะไรเอ่ย จะได้อินฟลูเอนเซอร์คนไหน มาแล้ว อู้ พลัง 28 ทนทาน 6 ว่องไว 3 พละกำลัง 12 นะคะ อันนี้เป็นธาตุอะไรนะ กำปั้น ใช่ ธาตุจะมีกระดาษกรรไกรแล้วก็ค้อนนะ เป็นธาตุ โอเค เดี๋ยวเรามาอัญเชิญคนที่2ต่อเลย อู้ได้แต่ตัวผู้หญิงแฮะ ตัวนี้พลัง 36 ทนทาน 11 ว่องไว 2 พละกำลัง 8 แม่นยำ 6 นะคะ งั้นเรามาเริ่มตัวต่อไปเลย โอ้ พลัง 28 ทนทาน 10 ว่องไว 2 พละกำลัง 4 อันนี้เป็นธาตุกรรไกรนะคะ ความแม่นยำเท่ากับ 5 โอเค เรามีครบ 3 ตัวแล้ว แล้วตอนนี้เราก็กลับไปได้แล้วใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาศึกษาหน้าเมนูกันดีกว่า ตามนี้เลยนะ โหมดนี้ก็คือผจญภัยนะ เข้าผจญภัยที่นี่ การผจญภัยต้องการฮีโร่อย่างน้อย 3 คน งั้นเราก็เข้าไปผจญภัยกันเลย Capital การเลือก dungeon ที่ต้องการผจญภัยก็ให้เพื่อนๆเลือกเข้าไปเลยนะ กดไปที่ Capital นะ แล้วก็เลือก Go ทีนี้ให้เรามาเลือกฮีโร่ใส่ตรงนี้นะคะ หน้ากลางหลังนะ ว่าเราจะให้ใครยืนตรงไหน รู้สึกว่าค้อนอาจจะชนะกรรไกรนะ เลือกฮีโร่แล้วกดตกลง เอาใครไว้ข้างหน้าดีนะ เอาคนนี้ไว้ข้างหน้าดีกว่า ตกลง แล้วก็อันนี้ไว้หน้า คนนี้ไว้หลัง เพราะคนนี้พลังน้อย เลือกชั้นของดันเจี้ยนที่เราจะไปนะ เดี๋ยวเราลองไปชั้น1กันดูดีกว่า ตอนนี้ที่เราเข้ามาเราจะมีพลังงานอยู่ที่ 5 นะคะ 5 ไฟฟ้า กดเลย อู้ อันนี้คือล่าถอยเราไม่ไปนะ ตี เอ้ย 1,300 ก่อน เอ้ย 700 ก่อน แรงมากเลยอ่ะ ตัวผู้หญิงแรงมากเลย จะชนะไหมเนี่ย โอเค เราชนะแล้ว ไปชั้นต่อไป รูป monster ก็น่ารักอยู่เนาะ ทำเป็นเล่นไป ก็คือเขาจะตีกันไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เหมียวก็เข้ามาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ เล่นพร้อมเพื่อนๆเลย ตัวเดิมเหรอ ได้ EXP มา2นะคะ <laughs> เออ ตีแรงมากเวอร์ ก็ออกเป็นแนววางแผนอยู่เหมือนกันนะ วางตัวละครแล้วก็ลองดูว่าเขาจะ ตีกันยังไง วางอะไรไว้หน้าไว้หลังนะ มังกร อุ้ยมังกรน่ารักอ่ะ เป็นแบบ battle นะ วางแผนแล้วก็ให้ตัวละครตีกัน เราทำอะไรได้อีกอะ นอกจากดูเขาตีกัน น้องมังกรน่ารักมากเลยอะ แต่ action ตัวละครน้อยไปหน่อยเนาะ แต่ก็น่ารักอยู่ ยังอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ต่อไปจัดการและอัปเกรดฮีโร่ทั้งหมดของคุณ ไปเลือกที่ฮีโร่ อู้ ลด limit ต้องการลด limit ฮีโร่ต้องมีเลเวล 10 โอเค แล้วก็รวมร่างได้นะ สามารถเอา skill ของ ไม่ใช่ skill ค่า status ของตัวที่สูงกว่าไปให้ตัวที่ต่ำกว่าได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวอธิบายอันนี้ให้เพื่อนฟังก่อน แป๊บนึงนะ เรื่องค่าพลัง ค่าพลังเนี่ยเวลาได้มาเราเกิดมาเราจะได้ที่ 5 ใช่ไหมทุกครั้ง แล้วก็ เวลาเราเข้าไป dungeon นะ ก็จะใช้พลังงาน 1 หน่วยนะ แล้วพลังงานสามารถฟื้นตัวได้เองในเวลาที่ 288 นาทีนะ จะเพิ่ม 1 หน่วยนะ แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้ด้วยนะ ซื้อเพิ่มได้วันละ 5 หน่วยนั่นเอง ซื้อที่ดินของตกแต่ง dungeon กล่องสมบัติ ตรงนี้น่าสนใจ อันเนี้ยเรา สามารถทำ dungeon ให้คนอื่นมา อุ้ย แพงจัง ให้คนอื่นมา ใช้ dungeon เราแล้วเราก็ได้ผลตอบแทนด้วยนะ มันไม่บอกว่าได้อะไร เอาซื้อไม่ได้หรอ เอาทำไมซื้อไม่ได้อ่ะ ซื้อไม่ได้เฉย อันดับนะคะ มี เดี๋ยวเรามาดูตรงแถบเครื่อง ตัวนี้กันแล้วกัน ฮีโร่ แล้วก็กระเป๋า มีแถบกระเป๋าใช่ไหม แล้วก็มีที่ดิน เมื่อกี้ แต่เรายังไม่มีที่ดินนะ ว่าเราไปซื้อที่ร้านค้าก็ยังไม่ได้ แล้วก็ร้านค้านะ ร้านค้าเนี่ยก็จะมีให้ซื้อของตกแต่ง dungeon นะ แล้วก็ที่ดินนั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรขึ้นมา แล้วก็เป็นกล่องสมบัตินะ เมื่อกี้กดซื้อแล้วยังซื้อไม่ได้นะคะ แล้วก็การอัญเชิญเมื่อกี้ก็คืออัญเชิญตัวฮีโร่นะ แล้วก็การจัดอันดับ เอา ฮีโร่อันดับ1คือคนนี้ เลเวล1พลัง 99 สุดยอดเลย ตอนนี้เหมียวอยู่ที่ 268 นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องระหว่างรอเรามาพูดกันเรื่อง status ของฮีโร่ก่อนแล้วกันเนาะ ฮีโร่อาจจะมี status ด้วยนะคะ เป็น status ก็คือ Strength Con แล้วก็ AGI แล้วก็ Dex นะ ซึ่ง Strength ก็คือเพิ่มค่า Attack ให้กับฮีโร่นะ Con ก็คือเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม Defense นะคะ Defense ก็คือค่าป้องกันนะ แล้วก็ AGI เพิ่มความเร็วนะ แล้วก็ ได้ turn โจมตีก่อน ก็คือ ถ้าสมมุติยิ่งตัวละครเรามี AGI เยอะใช่ป่ะ มันก็จะทำให้เราอะตีเร็วขึ้นแล้วเราก็ได้ตีก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนตอนแรกที่เราเข้าไปใน dungeon อะเราโดนมอนตีก่อนนะ เพราะเรา AGI น้อยกว่ามอนนั่นเองนะ แล้วก็ Dex นะคะ เพิ่มค่า critical นะคะ ก็คือเพิ่ม rate critical ที่เราจะโจมตีนั่นแหละ ส่วนเรื่องของธาตุเนี่ยที่บอกว่ากรรไกรค้อนกระดาษเนี่ย ก็คือ เหมือนที่เหมียวบอกไปตอนแรกเลย กรรไกรจะโจมตีกระดาษรุนแรงขึ้น ค้อนจะโจมตีกรรไกรรุนแรงขึ้นนะ กระดาษก็จะโจมตีค้อนรุนแรงขึ้น ส่วนไร้ธาตุนะไม่มีผลกับธาตุใดๆนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะ ก็ตีได้ปกติ เดี๋ยวเรามาดูแถบข้างบนกันนะคะ ตรงนี้ก็คือฟันเฟืองนะ เอาไว้สำหรับปิดเปิดเพลงได้นะคะ แล้วก็บอก wallet ได้นะ log out แล้วก็มีอันนึงนะ ก็เป็นคริสตัลนะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็คือ อันนี้ก็คริสตัลสีชมพูเหมือนกัน อันนี้จะได้มา อันนี้ได้จาก dungeon อันนี้ก็ได้จาก dungeon เหมือนกันนะ การสู้นะคะ แล้วอันนี้ก็คือเหรียญแฟนนะคะ เหรียญ fan token นะ ที่เพื่อนๆเห็นกันแล้วก็มีแจกกันอยู่นะคะ ตามเพจหรือว่าอะไรที่ตามสตรีมเมอร์แจกหรือว่าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ที่ร่วมรายการนะ ที่ร่วมมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเกียร์นะ อันนี้ แล้วอันนี้ก็คือค่าพลังงานนะ สามารถซื้อได้วันละ5นะ ถ้าจะซื้อก็จ่ายเป็นเม็ดคริสตัลหรือว่าใช้แฟนซื้อก็ได้นะ ใช่แล้ว โอเคค่ะ สำหรับตัวแถบเมนูก็มีอยู่เท่านี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันคลิปหน้า คลิปนี้เหมียวไปแล้ว บ๊ายบาย